สวัสดีค่ะ นี่คือแบบประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทยสำหรับเพื่อนนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ของโครงการวิจัยประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์ของเด็กและเยาวชนไทย เมื่ออ่านคำชี้แจงครบถ้วนแล้ว ให้กดตกลงค่ะ ส่วนที่ 1 ข้อมูลนักเรียนที่ประเมิน ให้นักเรียนกรอกข้อมูลเพื่อนที่ถูกประเมินให้ครบถ้วนสมบูรณ์ มีจำนวน 3 ข้อค่ะ ส่วนที่ 2 ข้อมูลพื้นฐานนักเรียนตอบแบบสอบถาม ให้นักเรียนกรอกข้อมูลพื้นฐานของตนเองให้ครบถ้วน มีจำนวน 4 ข้อค่ะ ส่วนที่ 3 พฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเพื่อน เพื่อนของนักเรียนมีพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตต่อไปนี้หรือไม่ ให้ตอบคำถามทีละข้อค่ะ เมื่อนักเรียนได้กรอกข้อมูลและตอบแบบประเมินครบถ้วนแล้ว ให้กดปุ่มส่งแบบสอบถาม และกดปุ่มยืนยันส่งแบบสอบถามอีกครั้ง จากนั้นข้อมูลจะปรากฏคำว่า บันทึกแล้ว เป็นการเสร็จสิ้นการทำแบบสอบถามค่ะ